ลูกหลานที่รักทั้งหลาย ตอนนี้เรื่องของจุลัยยังไม่จบ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระ ขึ้น15ค่ำ วันอาทิตย์ที่30สิงหาคม2530ขอโทษวันที่10สิงหาคมพ.ศ. 2530 เป็นวันหยุด ทั้งฝ่ายฆราวาสและฝ่ายพระ นั่นหมายความพระวันนี้ก็หยุดเที่ยว เพราะเป็นวันสังฆกรรมโนโบสถ ฆราวาสก็หยุดทำบาปสร้างความดีคือบุญ ในเมื่อจุลัยออกจากโลกพระศุกร์ ก็คิดในใจว่าจะไปโลกไหนดี หรือกับโลกชมพูดี คันมองมาทางโลกชมพูที่ศาลา เห็นว่าคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาและคุณแม่ ทุกคนกำลังนั่งเจริญกรรมฐาน บางท่านก็นั่งตรงเจริญกรรมฐานบ้าง บางท่านก็นอนภาวนาบ้าง บางท่านก็นั่งโยกไปโยกมาบ้าง บางท่านก็กรนภาวนาบ้าง บางท่านก็ละเมอภาวนาบ้าง ก็มีความรู้สึกว่ายังไม่ดึก เพราะจุลัยขึ้นมาโลกพระศุกร์ตั้งแต่เวลาหลังจาก6 โมงเย็นกว่า มองไปก็ยังไม่ดึก ไฟฟ้าก็ยังสว่าง คุณแม่ก็ยังนั่งคู่กับรูปร่างของจุลัยอยู่หน้าพระพุทธรูป จุลัยก็ไปนั่งกรรมฐานควบกับคุณแม่ใกล้ๆกัน ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าถือว่าคุณแม่เป็นครู ถ้ามีอะไรข้องใจก็ถามคุณแม่ได้ คุณแม่ก็ดีแสนดี ลูกต้องการรู้อะไรแม่บอกได้ทุกอย่าง ก็รวมความว่ามองเห็นคุณแม่ยังไม่เลิกการเจริญกรรมฐาน ก็เข้าใจว่ายังไม่ดึก ถ้ายังไม่กลับลงไปจะเที่ยวดวงดาวอื่นต่อไปก็คงจะไม่เป็นไร เธอก็มองขึ้นไป วันนี้เวลานี้อยู่ที่ดาวพระศุกร์ เราจะไปดาวพระเสาร์ดีไหม ก็คิดว่าถ้าไปดาวพระเสาร์ก็ต้องย้อนกลับไปอีก ย้อนกลับไปใกล้กับดวงดาวพุธ แล้วขึ้นไปทางด้านเหนือ เฉียงไปด้านเหนือจึงเจอดาวเสาร์ตรงกับดาวพุธ เธอก็คิดว่าเรื่องดาวเสาร์ ถ้าเราไปดาวเสาร์ก็ยังมีอีกหลายดาวที่ใกล้ๆกันน่าจะไป แต่ดาวที่มีความข้องใจอยู่ดาวหนึ่ง นั่นคือดาวดวงเล็กๆถ้าแหงนจากดาวพระศุกร์ก็ถ้าอยู่ที่โลกชมพู มองไปที่ดาวพระศุกร์ แล้วเหนือเข้าไปดาวพระศุกร์เห็นดวงดาวเล็กๆดวงหนึ่งหรือปรีหรือปรีไม่โตนัก ดวงดาวลูกนั้น ถ้าดวงมองจากดาวพระศุกร์ก็ใสสว่างมากเป็นพิเศษ เธอก็สังเกตเห็นในอารมณ์ใจมันเป็นสุข ว่าดาวดวงนี้น่าจะมีสิ่งที่มีชีวิต เพราะใช้กำลังตาเป็นทิพย์หรือใจเป็นทิพย์ เห็นว่าสิ่งที่มีชีวิตมีอยู่มาก และดาวดวงนี้ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าดาวพระศุกร์ แต่ก็ยังอยู่ในเขตแสงของดวงอาทิตย์ จิตก็คิดว่าถ้าเราไม่ไปเวลานี้ ถ้าเราไม่กลับไปเวลานี้จะไปดวงดาวดวงนั้นคุณแม่ก็ไม่ว่าอะไร คงไม่ดึกนักที่เราจะกลับไปโลกมนุษย์และโลกชมพู เมื่อตัดสินใจอย่างนี้แล้วจะนึกถึงบารมีขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เทวดาและพรหมทั้งหลายตลอดถึงท่านผู้มีคุณ คิดว่าดวงดาวดวงนั้นอยู่ที่ไหน ขอบารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นต้น ได้โปรดดลบันดาลให้ลูกได้มีโอกาสไปที่ดวงดาวนั้นเถิด พอตัดสินใจเพียงเท่านั้นเธอก็ลอยเข้าไปใกล้ดวงดาวดวงนั้นทันที ด้วยกำลังกระแสจิตลูกรักและลูกหลานทุกคน จงจำไว้ว่าจิตมีสภาพไม่ช้า ถ้าคิดจะไปที่ไหนคิดอะไรถึงเมื่อนั้น คราวนี้เธอก็มาลอยอยู่ ด้านใกล้ดวงดาวที่มองเห็นเล็กๆแต่เข้ามาใกล้จริงๆดวงดาวดวงนี้ก็ไม่เล็ก จะว่าเล็กกว่าดาวพระศุกร์ก็เล็กกว่านิดหน่อย เท่ากับดาวชมพูหรือโลกชมพูโลกมนุษย์ตัวนี้ มองไปทีดาวดวงนี้ไม่มีหัวโล้นเหมือนดาวพระศุกร์ รอบๆดาวมีพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีมหาสมุทรกว้างขวางมากมีเกาะมีแก่ง ความหนาวก็ไม่มาก ความร้อนก็ไม่มาก ด้านใดที่ถูกพระอาทิตย์ก็มีความร้อนพอสมควร ไม่ถึงกับตะวันออกกลางของโลกชมพู ด้านใดที่มีความหนาวก็ไม่หนาวเยือกจนทั้งเป็นน้ำแข็ง รวมความว่าดาวดวงนี้แปลกกว่าดวงอื่น แต่ก็มีการหมุนตัวคล้ายๆกับโลกชมพู เธอมองไปมองมาก็มีความรู้สึกแปลกใจ ว่าดาวดวงนี้ใหญ่ แต่สภาพการต่างๆมันมีความเป็นอยู่ดีมาก ก็อยากจะดูรอบๆว่าดาวดวงนี้มีอะไรบ้าง ดูไปอันดับแรกเข้าไปเจอมหาสมุทรใหญ่ น้ำบางจุดน้ำสีเขียว บางจุดน้ำสีขาวเป็นขาวสีใสธรรมดา บางจุดน้ำสีแดงเป็นสีส้ม เธอก็แปลกใจ คิดในใจว่ามหาสมุทรนี้คงมีแร่ธาตุ ที่ทำให้น้ำต่างสีกันแตกต่างกัน แต่ว่านั่นเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่เด็กชั้นประถมปีที่หนึ่งอย่างเธอ จะเข้าไปรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ เธอไม่สนใจวิชาการวิทยาศาสตร์ แต่ขืนสนใจก็สนใจไม่ได้เพราะไม่มีความรู้ มีความรู้มีความสามารถอย่างเดียวคือความรู้ของพระพุทธเจ้าที่แม่สอน และเป็นความรู้ที่ไม่มากพอช่วยตัวเองได้บ้างเล็กน้อยเท่านั้น แต่ก็มองไปในโลกนี้ ดูสิ่งที่มีความสำคัญ อันดับแรกธรรมดาผู้หญิง ผู้หญิงไม่ได้เป็นตัวเล็กก็ตามตัวใหญ่ก็ตาม สิ่งที่สะดุดใจมากที่สุดก็คือเครื่องประดับ เธอมองลงไปใกล้ๆเข้าไปใกล้พื้นดิน ลงความว่าสูงจากพื้นดินไม่เกิน10,000 ฟิต ลอยดูรอบๆเพื่อความสะดวกเห็นถนัด เธอก็เห็นชัดว่าในลานนั่งเล่น ในสวนสาธารณะต่างๆก็ดี ข้างถนนก็ดี หน้าบริเวณบ้านก็ดี รู้สึกว่าม้านั่งของเขาที่มีพนักพิง บางตัวมีพนักพิงบ้าง บางตัวม้านั่งไม่มีพนักพิงบ้าง บางตัวก็เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมบ้าง บางตัวเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้าง ก็รวมความม้านั่งทั้งหมด ในประเทศนั้นๆทั้งหมด ก็รวมความว่าดูไปรอบๆเห็นเขตประเทศมี ประเทศนี้มีทหาร ประเทศนี้มีตำรวจ ประเทศนี้มีการยืนยาม ประเทศนี้มีการรักษาการ มองดูแล้วประเทศนี้มีกองทัพ ประเทศนี้มีศาลาว่าการต่างๆ เธอก็แน่ใจว่าประเทศนี้ต้องมีเครื่องมือรบ ต้องมีการรู้จักเบียดเบียนซึ่งกันและกันพอสมควร ที่ว่าพอสมควรเพราะว่ากองทหารดูไม่โตนัก กำลังกองทัพที่ตั้งต่างๆไม่โต ถ้าจะเทียบกับประเทศไทยตัวใหญ่ก็ขนาดกรม ไม่ใช่ขนาดกองทัพ ทหารยามในที่ต่างๆก็มีเฉพาะจุดที่มีความสำคัญมีทรัพย์สินมากๆตำรวจก็มีไม่มาก มองไปในเขตตำบลหนึ่งและสองตำบลจะมีตำรวจไม่เกิน3 คน นั่งอยู่เป็นจุกๆบางรายก็เดินไปเดินมา อาวุธติดกายของตำรวจ เห็นมีกระบองบ้างกระบองสั้นๆติดเอว บางรายก็มีเป็นดาบปลายปืน แต่ปืนจริงๆตำรวจไม่เห็นมี ถ้าคิดไปทีโลกนี้ ถ้าว่าจะมีการทะเลาะวิวาทกัน ก็คงมีการไม่รุนแรง ถ้าว่าอย่างนั้นตำรวจต้องใช้ปืน อย่างโลกมนุษย์ตำรวจมีปืนยังไม่ไหว ดีไม่ดีผู้ร้ายมีปืนสำคัญกว่า รวมความตำรวจมีปืนเฉพาะที่ทางราชการจัดให้ ผู้ร้ายจัดหาอาวุธได้ตามความชอบใจของตัว รวมความว่าโลกมนุษย์มีความร้ายกาจมากกว่าโลกนี้มาก ความจริงโลกนี้ก็เป็นโลกมนุษย์เหมือนกัน เธอก็ดูต่อไปที่ถนนหนทาง ถนนทางสวยคล้ายโลกพระศุกร์ เหมือนกับโลกพระศุกร์มีการติดต่อกันระหว่างประเทศ ในเขตของประเทศมีด่าน แต่ด่านของเขาก็รู้สึกไม่เคร่งเครียดนัก เข้าไปแล้วก็มีการแจ้งเจ้าที่มานับคน แล้วก็มีคนส่งบัตรให้เจ้าที่รับบัตร เอาไปบันทึกแล้วก็ส่งกลับ การบันทึกของเขาก็ไม่ได้เขียน ถ้ามองไปทีก็คล้ายๆสนามบินในประเทศอเมริกา เขาแย่แค่เข้าไปตรงนี้โผล่ตรงโน้นก็ใช้ได้เลย เข้าใจว่าโลกนี้วิทยาศาสตร์ต้องเจริญมาก เธอก็มองดูต่อไป ว่าโลกนี้ตอนปลายสุดจะมีความหมายอย่างไงหนาวมากไหม ดูไปแล้วจริงๆสัตว์ขนไม่ยาวเหมือนโลกประสบ คล้ายๆกับโลกมนุษย์ แต่จุดที่เป็นน้ำแข็งปลายโลกไม่มี โลกทั้งโลกไม่มีแหล่งที่เป็นน้ำแข็งเลย นี่โลกนี้ถ้าจะกินน้ำแข็งต้องกินน้ำแข็งจากกระโรง จะไปทุบน้ำแข็งจากมหาสมุทรมากินไม่ได้ แต่โลกมนุษย์เรามีน้ำแข็งที่มหาสมุทรปลายโลก ด้านเหนือ ก็ไม่ทราบว่ามีใครเขาทุบมากินหรือเปล่า ในเมื่อเธอเที่ยวไปตลอด สิ่งที่แปลกใจคือแพรวพราวก็ม้าหิน เป็นที่สะดุดใจมาก จึงได้ลงไปที่พื้นดินในที่แห่งหนึ่ง ในที่แห่งนี้รู้สึกว่าเป็นประเทศที่มีความเจริญมากมีโรงงานเยอะ และก็มีโรงงานสำคัญมีบุคคลฝักใฝ่ คำว่าฝักใฝ่แต่ก็ไม่เกลื่อนกลนเท่าประเทศไทย คนมากกว่าทุกจุด แต่จุดนี้ก็ไม่มีแออัดจากประเทศไทย ไม่เหมือนในกรุงเทพ มีเส้นทางเขาโปร่ง ที่อยู่ดีคนนั่งรถนั่งเรือก็โปร่งๆแบบสบายๆมาดูเครื่องแต่งกายของคน ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย จะหาแหวนทองคำประดับสักวงหนึ่งก็ไม่มี จะมีสร้อยสักเส้นหนึ่งก็ไม่มี เพชรนิลจินดาไม่มีติดตัว เธอก็เลยสงสัยว่าประเทศนี้คงมีนักจี้นักปล้นมาก คนจะไม่กล้าเครื่องเพชรมาติดตัวและทองคำมาติดตัว ว่าดีไม่ดีก็จะถูกจี้ถูกปล้นถูกฆ่าตายก็ได้ แต่คิดไปแล้วก็แปลกใจอีก ที่ตำรวจนานๆจะเห็นสักคน คิดว่าถ้ามีนักจี้นักปล้นมากต้องเห็นตำรวจมากๆนี่ก็ไม่มี ในที่สุดเธอแปลกใจอย่างนี้ก็ลงไปที่พื้นดิน ไปที่ม้าหินแพรวพราวเป็นระยับ มานั่งทุกตัวแพรวพราวเหมือนกัน โต๊ะอาหารทุกตัวแพรวพราวเหมือนกัน ตั้งแต่ที่ตั้งจากพื้นดินมาก็มีแต่แพรวพราวเป็นแก้ว ก็คิดในใจว่าเขาคงจะเอาแก้วมาทำโต๊ะ เอาแก้วมาทำม้านั่ง แล้วแก้วมาประดับหิน ไปดูแล้วจริงๆพอตัวใจหายวาบ ที่ใจหายไม่ใช่อะไรถ้าเป็นประเทศไทยกลัวกันตายไม่กล้าวางไว้นั่นคือเพชร เขาเอาเพชรมาติดม้าหิน เอาเพชรมาติดโต๊ะ มันเพชรจริงๆมองดูแล้วแพรวพราว มองดูอีกที มันเพชรอย่างดีหรือเพชรรัสเซีย เพราะว่าในประเทศไทยก็ดี ประเทศอื่นก็ดีก็บอกเวลานี้เพชรรัสเซียสวยกว่าเพชรธรรมดา มองไปแล้วก็รู้สึกว่าใสกว่าเพชรรัสเซีย มีน้ำลึกกว่า มีประกายสูงขึ้นมองเข้าไปลึกๆเหมือนกับแสงรุ้ง ก็เข้าใจว่าไม่ใช่เพชรรัสเซียแน่ นึกในใจว่าเราจะปรึกษาใครนะ เวลานี้ถ้าแม่มาด้วยจะได้ปรึกษาแม่ แม่จะได้บอกว่ามันเพชรจริงหรือเพชรปลอม พอนึกว่าถ้าแม่มาด้วยจะได้ปรึกษาแม่เพียงเท่านั้น ก็ปรากฏได้ยินเสียงคุณแม่บอกจุไลลูกรักแม่มาแล้วจ้ะ จุไลได้ยินเสียงมองเห็นแม่ก็ตกใจ ถามว่าคุณแม่มาเมื่อไรเจ้าคะ แม่ก็ตอบว่ามาแม่มาพร้อมๆกับลูก ที่ลูกไปเที่ยวดาวพระศุกร์แม่ก็ไปด้วยแม่อยู่ข้างหลัง โลกมาดาวนี้ลูกรู้จักไหมว่าดาวอะไร จุไลก็บอกว่าไม่รู้จัก แม่บอกว่าอันนี้เขาเรียกดาวจามร จุไลถามว่าจามรแปลว่าอะไร แม่ก็ตอบว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน จำชื่อไว้แล้วกันว่าเขาเรียกว่าดาวจามร ศัพท์ว่าจามรนี่ไม่แน่ว่าจะเป็นภาษาบาลีภาษาไทยก็ไม่ใช่ อาจจะเป็นภาษาของเขา แต่ว่าถ้านักวิทยาศาสตร์เข้ามาก็จะเปลี่ยนชื่อใหม่ตามใจนักวิทยาศาสตร์ เราเข้าใจเพียงว่าโลกจามรก็แล้วกันแต่ว่าดาวจามร เวลาถามว่าความร้อนก็ดีความหนาวก็ดี ไม่เหมือนกับโลกอื่นแม่ก็บอกว่า ดาวดวงนี้อยู่ไกลพระอาทิตย์มาก แต่ว่าอยู่ในเขตส่องแสงพระอาทิตย์ ฉะนั้นความร้อนจะไม่มากความหมุนเร็วกว่าโลกชมพูของเรา ฉะนั้นความเย็นก็ไม่มากเกินไปเหมือนกัน จุลัยยังถามแม่ว่าแก้วที่ประดับโต๊ะ เขาใช้แก้วหรือใช้เพชร ถ้าจะเป็นเพชรเป็นเพชรรัสเซียหรือเพชรแท้ แม่ก็บอกว่าลูกควรจะใช้กำลังใจ หลังจงจำไว้ว่าถ้าเห็นอะไรสงสัย ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทันที ถ้านึกถึงอย่างเราถามแล้วแก้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้คืออะไรท่านจะบอก อะไรก็อดใจนิดหนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เกิดความรู้สึก ว่าแก้วก็ดีและเพชรก็ตามดีนี่เป็นเพชรจริงๆเป็นเพชรน้ำหนึ่งยิ่งกว่าเพชรในมนุษย์โลกมาก มีความใสมีประกายสวยกว่ากันมากมีรุ้งจัดสีสวยเป็นแพรว แต่ว่าทำไมคนโลกนี้จะเอาเพชรมาประดับหิน เอามารองนั่งบ้างรองอาหารกินบ้างน่าแปลก แม่ก็บอกว่าโลกนี้ก็มีความศิวิไลมาก เห็นว่าเพชรเป็นของไม่มีค่า แต่สิ่งที่มีค่าเหมือนกันทุกโลกนั่นก็คือทองคำ ทองคำเขาต้องการแต่ชาวโลกนี้เขาไม่ต้องการประดับด้วยทองคำเพียงว่าเอาทองคำไปใช้แลกกันก็แลกกับของ แม่ก็พาจุไลเดินมา คือเดินเหนือผิวดินลอยๆมาถ้าเดินจริงๆมันช้า มาถึงจุดจุดหนึ่ง จุดนั้นมีต้นไม้ต้นหนึ่งมีใบคล้ายๆใบโพ แต่หนังสือที่เขาเขียนว่าต้นจิก จิก จอจานสี่กอไก่ ต้นจิก แต่ดูใบแล้วไม่เหมือนจิกในโลกชมพู เป็นจิกของเขาก็แล้วกัน ต้นใหญ่มีเปลือกขาวคล้ายโพ แต่ว่ามีทรงสูงกว่าต้นโพ ตรงกลางมีช่วงเปลาขึ้นไปประมาณ5 สาย เป็นเปลาใหญ่ มีใบที่ยอดตรงกลางไม่ค่อยมีใบ มีสาขาแตกสวายออกด้าน7 ด้านมีใบหนามาก มองแล้วคล้ายฉัตร เธอก็มีความรู้สึกในใจว่า ต้นไม้นี้สวยเขาเรียกว่าโลกจิก ที่นั่นก็มีไม้หิน เธอกับแม่ก็นั่งลงไปที่ไม้หิน ข้างหน้าของเธอเป็นโรงงานที่มีความสำคัญ เขาเขียนว่าโรงงานปรมาณู เป็นโรงงานวิทยาศาสตร์ ในขณะนั้นเธอมองดูหญิงและชายที่เดินออกมาจากโรงงานบ้าง มาจากที่ทำการต่างๆบ้าง ก็มีความรู้สึกว่าคนทุกคนไม่มีแม้แต่แหวนเครื่องประดับเหมือนกันหมด ตามที่เห็นก่อนไม่ผิด แต่ว่าสิ่งที่มีติดตัวก็คือนาฬิกา บางคนก็ใช้นาฬิกาข้อมือ บางคนก็ใช้นาฬิกาติดอกเสื้อบางๆคงไม่ใช่นาฬิกาไขลานบางคล้ายกระดาษ แต่มีเลขบอกนาทีวินาทีเสร็จบอกชั่วโมงเสร็จ ของเขาแปลก ที่ติดข้อมือก็บางๆสายก็เล็กๆไม่ใหญ่เหมือนพวกเรา แต่ว่าหน้าตักแพรวหน้าตักแพรวพราว เป็นประกายไฟฟ้า เลขที่ขึ้นกับแพรวพราวสวยมาก กระบวนความวิทยาศาสตร์ที่นี่เขามีความเจริญมาก มองดูแล้วแม่ก็บอกว่า อยากดูอะไรข้างในไหม อะไรก็บอกว่าอยากดู แม่ก็บอกว่าที่เรานั่งอยู่นี่นอกกำแพงเมืองนะ คนเดินผ่านประตูมานั่นคือกำแพงเมืองในเขตนั้นมีระบบวิทยาศาสตร์มากเหลือเกิน อะไรเราก็อยากจะเข้าไปเห็น ก็เข้าไปในเขตนั้นไปดูอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ เครื่องใช้วิทยาศาสตร์ต่างๆก็ทำสวยสดงดงามมาก รวมความเครื่องจักรกลต่างๆมีผิดแผกแตกกับโลกเราเยอะ เขาศิวิไลมากมาย ไปดูรถที่เขาขึ้นกัน เห็นรถไม่มีสายไฟฟ้าโยง แต่ก็ไม่มีเครื่องมาก รถคันใหญ่ๆมีเครื่องปลุกลุกนิดเดียว ขับเคลื่อนได้รวดเร็วเธอก็แปลกใจ เมื่อถามแม่ว่านี่ก็ทำด้วยอะไร แม่ดอกบอกว่าเครื่องยนต์ต่างเขาใช้รังสีขับเคลื่อน เขาไม่ใช้จักรกงขับเคลื่อนอย่างของเรา แม่ก็พาไปดูยานพาหนะหนึ่ง กลุ่มยานพาหนะเป็นลานกว้างมากเป็นพิเศษ ยานพาหนะมีหลายรูปแบบ รูปแบบหนึ่งมีสภาพเหมือนจานซ้อนจาน จานข้างบนมีสภาพหมุนได้แค่ปีกหมุนมีเหลือบลม และก็มีท่อเบื้องหลัง มีท่อดูดเบื้องหน้ามีท่อพ่นออกเบื้องหลัง เธอมองแล้วก็แปลกใจถามแม่ว่านี่อะไร แม่บอกว่าที่เขาเรียกว่าจานบิน แล้วไปดูยานภายในหนึ่งมีรูปร่างคล้ายเรือในทะเล แล้วด้านล่างมีเท่าที่วางคล้ายกับเครื่องหอ ไม่มีล้อ ลงปั๊บอยู่ปุ๊บตรงนั้นไม่ต้องวิ่งไป เธอก็ถามแม่ว่านี่อะไรแม่ก็บอกว่านี่เป็นยานอวกาศเหมือนกัน แต่รูปร่างใหญ่มากมีที่หลับที่นอนสบาย บางลูกก็มีสภาพคล้ายเครื่องบินแต่ก็ไม่มีใบพัด จะว่ามีไอพ่นอย่างเครื่องเจ็ตเราก็ไม่เหมือนกัน สภาพต่างๆเขาเล็กหมดเครื่องเขาแต่ตัวใหญ่ แต่ละเครื่องไปดูมีความสุขมีความสบายมาก เมื่อเข้าไปในที่นั้นก็เข้าดูจานบิน จานบินก็มีที่นั่งหลับที่นอนที่กินที่ถ่ายอุจจาระปัสสาวะครบถ้วนบริบูรณ์ ที่นั่งที่ไหนนั่งได้นอนได้เดินเล่นได้สบายๆกว้างขวางมากรวมความโลกนี้มีความศรีวิไลมาก ขณะที่เดินท่องเที่ยวไปในยานต่างๆชมความงามของยาน ชมอุปกรณ์เครื่องใช้ก็เจอชายคนหนึ่ง ชายคนนี้ท่าทีเป็นนักวิทยาศาสตร์มีเครื่องอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ติดมือมา และมีลูกน้องหิ้วของกระเป๋าเล็กๆ กระเป๋าเล็กๆเป็นระบบตรวจต่างๆเดินมาด้วย เมื่อเขามาเจอสองแม่ลูกเขาก็ตกใจ เขาถามว่าเธอเข้ามาได้ยังไง ในที่นี้ประตูก็ปิดลงกลอนใส่กุญแจ แน่นหนามากแม้แต่หนูก็เข้ามาไม่ได้เธอเป็นคนเข้ามาได้ยังไง ทั้งสองแม่ลูกก็ตอบว่าฉันเป็นโลกชาวโลกชมพู สิ่งต่างๆที่ปิดบังไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์กับชาวโลกชมพู ชาวโลกชมพูถ้าอยากจะเข้าไปที่ไหนไปได้ทุกแห่ง ก็บอกว่าที่นี่มีรังสีมาก ดูแต่ฉันสิ ฉันมานี่ยังต้องมีก้อนประเภทนี้ตัวมา เขามีแท่งเหล็กแร่แท่งหนึ่งโตประมาณกว้าง1 นิ้วฟุตยาว2 นิ้วฟุต เขาห้อยคอติดมาทั้งสองคนในสภาพเหมือนกัน เขาตอบว่าแร่ประเภทนี้ เป็นแร่วิทยาศาสตร์ผสมแล้ว สาธารังสีเข้ามาถึงตัวแร่นี้จะผลักออกไป ไม่ใช่ดูดเข้ามาจะไม่มีอันตรายแก่ชีวิต แต่เธอสองคนเข้ามาที่นี่ไม่มีแร่ทำไมจะไม่มีอันตราย แม่ของจุไรก็ตอบว่าฉันกับลูก เป็นชาวพุทธศาสนา ในเมื่อเคารพพระพุทธเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำอันตรายไม่ได้ เขาถามว่ามาได้ยังไง เขาถามว่าโลกที่เธออยู่ที่ไหน ทั้งแม่ลูกก็ชี้ดูแต่ตอนนั้นโลกของเราเกือบจะมองไม่เห็นริบหรี่มากเหลือเกิน เล็กมาก มีแสงสว่างน้อยกว่าโลกเล็กๆที่เราเห็นยืนอยู่เวลานี้ เรามองไปเวลานี้จากโลกเรา เห็นโลกนี้เล็กยิบริบหรี่แต่มองจากโลกนั้นมาดูโลกมนุษย์ก็ริบหรี่มากกว่านั้น เขาทั้งสองก็ตอบว่าเหาะมา เขาถามว่าการเหาะใช้ระบบวิทยาศาสตร์แบบไหนที่มาได้ตัวเปล่าๆทั้งสองแม่ลูกก็บอกว่าไม่ใช่เป็นหลักพระพุทธศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนาไม่ใช่วิทยาศาสตร์ เป็นหลักสูตรพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอน พอฟังคำพระพุทธเจ้าเขาก็แปลกใจ แม่ก็ถามว่ายานพาหนะมีอาวุธมีไหม เขาก็ตอบว่ามี เวลามันเหลือ1 นาทีกว่าลูกรักเขารัดความ ก็ไปดูอาวุธของเขาแปลกใช้รังสี ใช้แสงพ่นไป เหล็กก้อนใหญ่ถูกแป๊บเดียวละลายทันที เขาบอกอาวุธประเภทนี้มีไว้ป้องกัน โลกสูตูตะวันออก ว่ามีความเป็นอันธพาลมาก ชอบรังแกมนุษย์ชอบรังแกสัตว์ชอบรังแกยานพาหนะในโลกชมพู ฉันก็เคยไปเที่ยวโลกชมพู เขาชี้มาที่โลกชมพูก็บอกว่าจากที่นั่นมาโลกชมพูเขาใช้เวลา10 ชั่วโมงของประเทศไทย เขารู้เวลาของไทย รู้เวลาในโลกนี้เขาบอกใช้เวลา10 ชั่วโมงมาถึง มา10 ชั่วโมงกลับ10 ชั่วโมง เป็นนั้นว่าลูกหลานที่รักทุกคนเวลามันหมด ก็คงวัดตัวเต็มเท่านี้เขา ขอสรุปว่าแม่และลูกทั้งสองต่างคนต่างพางกลับโลกชมพู ก็เป็นหมดเวลาพอดีขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่ลูกรักหลานรักทุกคนสวัสดี